ขอกลับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง Banana Share อยู่ครับนี่ผมมา บ้าน นี้โยเอลตานโล
พวกกูแรปได้ตั้งใจฟังโมนั่นโมนี่ผมไม่อะไรกันเล็กมันไม่เจอแต่เข้าใจมันมีแต่เพลงที่กูไม่ชอบแต่กูตั้งใจฟังพวกกูแรปได้ตั้งใจฟังโมนั่นโมนี่ผมไม่อะไรกันเล็กมันไม่เจอแต่เข้าใจมันมีแต่เพลงที่กูไม่ชอบแต่กูตั้งใจฟังพวกกูแรปได้ตั้งใจฟังโมนั่นโมนี่ผมไม่อะไรกันเล็กมันไม่เจอแต่เข้าใจมันมีแต่เพลงที่กูไม่ชอบแต่กูตั้งใจฟังพวกกูแรปได้ตั้งใจฟังโมนั่นโมนี่ผมไม่อะไรกันเล็กมันไม่เจอแต่เข้าใจมันมีแต่เพลงที่กูไม่ชอบแต่กูตั้งใจฟัง
โยตานโล ฉลาม
แล้วพี่ต้องทำยังไงให้หนูรักพี่สักที
อยากแปลงร่างเป็นโฟอาร์ม
ให้พี่ดูแลได้ไหม
I Senpai.
เป็นคนไทยนี่แหละโอ้โห มาดูทางฝั่งเมืองกัน เป็นตรงนั้นมาเยอะแล้ว เพลงอีสานด้วยใช่ไหม มันเซิร์ฟระดับหนึ่งครับ นั่งรออยู่ตรงนี้อันนี้มีฟาร์มนาข้าว เก็ตอะไรอะเก็ตไหมครับ อาชีพนา ของชาวนาไม่รู้เหมือนกันเหยียบหัวชาวนาไปเมื่อตะกี้เองโอ้
ก็ยังมี ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน
ดูน้ำสินี่มันน้ำอะไรน่าจะลึกน่าดูนะเนี่ย ลึกไหมเนี่ย ไม่ลึกเลยมันก็เป็นแค่ท่ออ่างอาวแต่ฉลามอย่างเราก็สามารถอยู่ได้ เนี่ย เวลาคนเห็นเราก็จะใช้แบบนี้ใช้ กันแกล้ง ฉลามอย่างเราจะไม่พลาด โอเคไปที่ที่สงบสุขกันดีกว่า ตรงนี้คือสนามเด็กเล่นตอนนี้คือชาบูเออร์เบอรี่ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เออร์เบอรี่ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เลย เออร์เบอรี่เป็นร้านแอร์ ใครมาเปิดประตูเขตตำรวจเนี่ยปิดเดี๋ยวนี้ คุณได้รถยนต์โอ้ได้รถยนต์ของตำรวจมาแล้ว มาขับกัน ไม่ได้เลย บ้านขนม เป็นด่านตำรวจเมื่อตะกี้ครับ โอ้ นี่มันโรงเรียน โรงเรียนมีอะไรบ้างเนี่ยเรื่องราวเล่าผีหรือเปล่า ขอดูโรงเรียนสิสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหรือเปล่านี่เนี่ยนำเข้าไปได้ไหมเนี่ย อ๋อเข้าไปได้ครับ สมจริงอยู่โรงอาหารโอ้ยโรงอาหารน้อยจังเลย อันนี้ใครเนี่ยมีผู้หญิงกับผู้ชายใช่แต่เราไม่เป็นเราเป็นเด็กถึง โอ้ยมันลงทะเลไปเนี่ยสบายกว่าเยอะเลย ฉลามอย่างเรา โอ้มีเรือด้วยโอ้เรือมันไปอยู่อะไรใต้นั้น ฉลามใช้ชีวิตอยู่บนนี้มาตลอด20 ปี ใครอะ พี่แป้งเหรอเฮ้ย มี Easter egg ท่านผู้ชม Easter egg คือพี่แป้งกำลังนั่งอยู่อะไรก็ไม่รู้อะสงสัยคงเป็นใครไม่รู้ อ้อควาย ควายตัวใหญ่มากเลย ลอยลอย
อยากติดหลงรักหลงใจอยากจะไม่พูดจะไม่บอกใคร
ไป
รุ่นโลกจะพี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิด
เกม ด้วย นั่นไงซิตี้บานา
ขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติด
โซนแล้วก็จุด ซึ่งเมืองนี้จะใหญ่กว่าซิตี้ไทยแลนด์ครับท่านผู้ชม แต่มีอย่างมันมีคนเข้ามาเยอะด้วยไม่ใช่ นี่ว่ายน้ำทำไมที่นี่มีน้ำเยอะจังเลยสวรรค์ของฉัน มันคือสวรรค์ของไดโนเสาร์นี่มันหลังโรงเรียนนี่นา หลังโรงเรียนมีบ้านคนอยู่เยอะเลย ไม่ใช่เรามาอาศัยอยู่ใต้น้ำไหนดีนะ สิ่งที่ดีที่สุดฉันควรไปว่ายน้ำอยู่ที่ทะเลนะมันเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดในโลกของฉันเพราะฉันคือฉลามฉันเป็นปลาประเภทฉลามที่ควรอยู่บนทะเลกว้างใหญ่ไม่ได้มาอยู่ในริมน้ำลำคลองเดี๋ยวฆ่าคนตาย ทำคนกลัวฆ่าผมตายก่อนนี่แหละผมไม่ได้ฆ่าเขานะแต่เขาฆ่าผมตายก่อนแหละโอ้ทำไมเนี่ยว่าไอ้คนทรยศฉันจะไม่ได้ฆ่านายฉันจะมาอาศัยอยู่แล้วคนก็จะช่วยนายช่วยเหลือนายด้วยแต่นายกลับเอาลูกซองมายิงอัดหน้าได้โอ้ยตายเลย อีกอย่าง ยังทำเพื่อนฉันที่โรงเรียนด้วยโรงเรียนปลาใช่ไหม โรงเรียนปลาสัตว์น้อย สัตว์น้อยใหญ่โอ้ไม่ใช่ ท่านผู้ชมไปกันต่อมีสนามเด็กเล่นด้วยแต่ผมโตเกินกว่าจะเล่นสนามเด็กเล่นแล้ว มาตอนนี้ดีกว่าโซนผู้ใหญ่ชาวนาสไตล์ชาวนา ตรงนั้นมันเป็นโซนเด็กมีแต่โรงเรียนแล้วก็พวกอะไรเด็กๆอันนี้ชาบู ร้านชาบูร้านชาบูชาบูเออร์เบอรี่ปะไม่ใช่ไม่เหมือนเลย มีชั้นบนด้วย ไม่น่านะ น่าจะมันจะมีด่านเออร์เบอรี่มา เอ้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ครับพี่ พี่ไม่เป็นไร นั่นเอานั่นเดี๋ยวผมเปิดด่านให้หมดเลย โอ้ยตำรวจคุณตำรวจผมสงสัยอะว่า ทำไมคุณไม่เปิดให้คนอะประชาชนเขาลำบากนะเออเปิดก็เปิด อ่ะเปิดไปแล้วเปิดสองทางเลย นายเป็นยังไงต่อโอเคพอใจ ไม่ใช่ว่าจะไม่พอใจนะ ซูมิเลเตอร์อยากต่อยกันแลกดอโอ้เดี๋ยวผมจะมา โอ๊ต นี่มัน game pass ขั้นสุดยอดโอ้โห ที่นั่งวัด ที่นี่เป็นร้านขาย game pass ร้านขายรถใช่แต่มันเป็น game pass มีมิสเตอร์บีรถตุ๊กตุ๊ก กรุงเทพมหานคร95345เหมือนคุณเลขนะ เลขที่ออก9533ไม่ใช่ โห ในรถนี่ก็สุดยอดแล้วนะ โอ้ ไม่ซื้อแหละ Robux ไม่พอแน่นอน มาขึ้นมาดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะตักเผ่าพันธุ์ของเผ่า ผมจะตักเผ่าพันธุ์ของผมเองอยู่กันนะครับนะ จับชาติพันธุ์ปลาเหมือนกันไม่มีปลาตกมาสักตัวโอ้ยไปแล้ว นี่แหละทะเลที่ฉันต้องการดุ้ง เย้ฉันจะ ไปดูว่าพวกนั้นจะตกใจหรือเปล่าถ้าฉันเป็นฉลามอยู่ใต้น้ำแบบนี้ เฮ้ challenge แกล้งคนไม่หยุดยั้ง เห็นฉลามหรือเปล่านะ ต้องแบบนี้เอ้ยนั่นคนนั้น อ้าวนี่มันเต่านินจาตัวปลอมนี่นะมันไม่มีชีวิต นี่แหละเห็นหางเห็นหาง นี่แหละเห็นหาง ว่าไงพวก รถผมไม่มีสักคันแต่มันรถตำรวจนี่นา ผมไม่ใช่ตำรวจแต่ผมขโมยรถตำรวจมาขับแน่ใส่อีกแล้ว นี่ผมจะซื้อรถคันนี้เลย 3,600 บาทโอ้เยอะนะเนี่ย ถ้าด่านนี้ไม่ save ผมก็ต้องเสียตังค์ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่ 1,960 มันจะเพิ่มมาเองหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปใส่เอวไหมเอ้ยนี่มันเป็นบ้านเนี่ยเป็นบ้านนาเนี่ยนา มีวัดด้วยเอ้ยนี่มัน สถานอันนี้ตำรวจบ้านนาโอเคมันมีเมืองไทยแล้วก็ไอ้นอตนวด นี่ ว่าไง ผมมีเยอะแล้ว สถานีตำรวจโรงพักว่าอะไรนะผมมันเป็นโรงพักให้เลยไหม นี่ไม่มีห้องขังคุกด้วย ฮะมีห้องขังคุกอยู่คนหนึ่งแล้วก็ยังไงต่อ นี่บ้านนามันจะใหญ่เกินเขตไปแล้วนะมันใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมบ้านนาเป็นเมืองได้แล้วอะครับท่านผู้ชมมันสุกได้เป็นเมืองเลยอะ ประยุทธ์จันทร์โอชา โหตรงนี้ครับจะไม่มีเครื่องกั้นไอ้เครื่องกั้นแต่จะเป็นป้อมเดียวกันเลย ลุง เอ๊ะ ไปกันต่อนี่ค่ะเมื่อกี้เราข้ามเขตบ้านนามาใช่ไหมผมจะทำร้ายบ้านนั้นนะเดี๋ยวตัดหญ้าให้หญ้าเอาไปเลยเอ้ยเด็กแว้นตำรวจจับตำรวจมาแล้วมา หนีตำรวจ หยุดไม่ยั้ง ขบวนรถตำรวจมาแถมยังทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนายต้องโดนจับ250 ปีบ้าตำรวจไทยเขาก็เป็นอย่างนี้กันได้ด้วยหรอเขาก็แค่10 ปีเองนั่นแหละ250 ปีไม่ใช่250 วันรถตกแล้วไม่แย่แล้ว รถไม่อยู่แล้วรถพังแล้วเดี๋ยวเสกรถมาใหม่ เสกรถมาใหม่ได้อยู่โอ้ตรงนี้มันเขตน้ำนี่นะเดี๋ยวนี้นี่คือการจับกุมของตำรวจไม่มีทางฉันคือฉลามนี่เนี่ยลงไปใต้น้ำดีกว่า ยิบหนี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 ไม่เลยเดี๋ยวเนี่ยฉันตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ยโอเคขับรถไปต่อเราต้องเข้าไปในเขตอะไรดีนะฉันจำได้ว่าฉันผ่านเขตบ้านนา มันมีอยู่2 เขตใช่ไหมและเขตตำรวจ แล้วก็มีบ้านเยอะๆแล้วพวกเราจำทางไม่ได้แล้วอะหลงละ เอาหลงแล้วอ๋อมันจำได้แล้วจำได้แล้วตรงนี้ไงเจอรถคันนี้ แต่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เวลาแล้ว รีบ รีบไปรีบไปรีบไปบืดบืดบืดอยู่เดี๋ยวนี้เอ้ยมีโจรมีโจรมาทำความเดือดร้อนให้คนอื่นมากมาย จับมันเลยตำรวจโอเค เกือบโดนไปแล้วไหมล่ะ แต่ฉันให้รถตำรวจมันอะโอ้ my god เฮ้ยเพื่อนรีบหนีแล้ว น้ำมันทางนั้นนี่นะ ยังมีเป็นปลายทางสูงสุดของเรา นี่มันที่ไหนเนี่ยเราต้องหลบมาที่สะพานขาวสนามแข่งรถเหรอ ลงซ่อมรถ แค่เนี้ย เขตบ้านนา ไม่ดีกว่าเดี๋ยวกลับกันดีกว่าโอ้ยตำรวจสวนกลับมาฟุบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ ขับด้วยความเร็วสิ ขับไม่เร็ว ขับไม่เร็ว อย่า จริงเนี่ยตบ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  ชืบตกน้ำ โอเครถตำรวจตกน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วพวกเราก็มานั่งเรือขายอะไรไม่รู้โอ้เรือมันซื้ออะไรด้วย นั่งเรือเร็วเร็วไปไป แล้วก็สั่งให้มันไปแล้วเนี่ยไป แล้วไม่ยอมคงจะจับอิตาเอกบางอย่างได้เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับ ตึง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 ว่าไง ว่าไง ไม่มีชีวิตด้วย อาจารย์อาจุก็จะปะปะอะปูอะปะอาจุก็ปุกปี้อ่ะ เอ้ยว่าไงพวกว่าไงฉันจะกินได้เดี๋ยวด่วนเออเดี๋ยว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 จะปะปะปิปะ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 จะปิสปิจะปิติปะปุปะปะปิปะปะ จะปิตะปิติปะปุปะปิปิปะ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  โอ้ยหมาหอน ปล่อยให้มันหอนไปดิ ปล่อยให้มันเห่าไป ไม่เป็นไรของมันโอ้ตอนกลางคืนหมาจะหอนนะครับท่านผู้ชม โอเคด่านตำรวจจะปิดไปที่เรียบร้อยด่านตำรวจปิดแล้ว รถเข้า เอ้ยเมื่อกี้ใครเปิดเพลงก็เจ้าแม่อวนอินเฮ้ยนายเปิดปะ ไม่ได้เปิดจะไม่มีลำโพงจะเป็นตำรวจด้วยบ้าหรือเปล่า โอ้ตรงนี้นี่เอง
กำลัง
สำหรับคลิปนี้
นะครับ
ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ลองมา
Subscribe ให้ช่อง Bananaanddino อะตือ